กินไรดีวันนี้ ยำปลาทูน่าฟูค่ะ ปลาทูน่าลดราคา จัดมาเลยค่ะ เทออก เอาน้ำออกนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วเราก็เอามาตำค่ะ แบ่งมาทำครึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งกระป๋อง ได้มากมาย ก็จะตำจนละเอียดเลยนะคะ ตำไปเรื่อยๆ ตำจนละเอียด ระวังด้วยนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้งๆเลย เพราะว่าเวลาทอดมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ แต่ถ้าให้ดีนะคะ เอาปลาทูน่าในน้ำมันก็ดีค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำมันอยู่แล้วมันไม่มีน้ำเวลาทอดจะได้ไม่กระเด็นมากมายนะคะ เสร็จแล้วก็ตำไปเลยค่ะ ตำจนละเอียด พอละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแช่ในน้ำมันอีกทีนึงนะคะ แช่สักพักหนึ่งเพื่อให้ปลาเขาดูดน้ำมัน อมน้ำมันค่ะ เวลาทอดจะได้ยิ่งฟูๆนะคะ เมื่อละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ชาม แล้วก็แช่น้ำมันกันค่ะ พอแช่แล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตำเครื่องเคียงน้ำยำของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราค่อยมาทอดค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็มาใส่น้ำมัน แล้วทิ้งไว้ระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปลาเขาฟูอมน้ำมันนะคะ เวลาเราทอดอ่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ แล้วก็ปลาได้ฟูๆค่ะ น้ำมันมันน้อยไปนิดนึง เราจะใส่ให้จนท่วมตัวปลานะคะ จัดไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พัก เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ เราก็มาทำเครื่องเคียงกันค่ะ เราก็จะมีมะม่วงนะคะ มะม่วงใช้แทน ไม่ใช่มะม่วงสิคะ แอปเปิลค่ะ เราใช้แทนมะม่วงค่ะ ก็จัดการปอกเปลือก หั่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาฝานค่ะ ฝานเสร็จ เราก็มาซอยค่ะ ฝานไปนะคะ ฝานเสร็จเราก็มาซอยค่ะ พอซอยเสร็จเราก็มาแช่น้ำนะคะ แล้วก็ดำค่ะ เราจะใส่น้ำ แล้วก็ใส่นะใส่เกลือลงไปค่ะ เพื่อให้แอปเปิลของเราไม่ดำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ แล้วก็มาเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ เครื่องปรุงอื่นๆของเรา ก็จะมีนี่เลยค่ะ มีแครอท มีหัวหอม มีมะนาว แอปเปิลเมื่อตะกี้เราก็หั่นไปแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นหอม มีพริกสองสีของเราค่ะ นี่ค่ะพริกก็แช่ฟรีซเอาไว้นะคะ <laughs> มาเลยค่ะ แล้วก็ขูดแครอทก่อนเพื่อตกแต่งจานให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วก็มาหั่นต้นหอมค่ะ ซอยค่ะ ซอยไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นหอมค่ะ หอมก็ใช้สองสีเหมือนกัน หอมแขกก็จะตกแต่งเหมือนกันค่ะ สีมันเข้มหน่อยจะได้สวยงาม ซอยไปจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มของเรา นี่เครื่องเคียงของเรานะคะ น้ำจิ้มของเราก็จะมีมะนาว มีพริกสองสีค่ะ หั่นไปค่ะ ซอยไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากหน่อย ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ กินเพื่อเป็นยานะคะ อาหาร กินแล้วอย่าทำร้ายสุขภาพตัวเองนะคะ เผ็ดพอประมาณ ค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ซอยไปค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก และแล้วเราก็มาบีบมะนาวค่ะ ตามที่บอกที่แรกน้ำปลา น้ำตาลปรุงรส แล้วเราก็พักไว้นะคะ แล้วเราจะไปทอดปลากันค่ะ แอปเปิลเราก็หวานอยู่แล้วนะคะ ใส่นิดหน่อยพอน้ำตาล ค่ะ เรียบร้อยแล้วน้ำยำกับเครื่องของเรา เนี่ยไม่ดำเลยค่ะ แอปเปิลแช่น้ำเกลือ เสร็จปลาทูน่าของเราตั้งกระทะให้ร้อนจัด แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ยียียีให้กระจายนะคะ เพื่อปลาเขาจะได้ฟูได้เต็มที่ค่ะ หนึ่ง หนึ่งกระป๋อง สองกระป๋อง หนึ่งกระป๋อง ปลาทูน่าทำได้สองแพ ถือว่าได้เยอะมากเลยนะคะ อีกกระป๋องหนึ่งเราจะเก็บไว้ค่ะ ว่าเราอยากจะกินเป็นยำกับสลัดเนาะ เป็น เป็นลาบทูน่ากับสลัด เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ใส่น้ำมันไม่ทอดแล้วคราวนี้ อันนี้นานๆอยากกินทีค่ะ ปลาดุกฟูนึกถึงไม่มีปลาดุกก็ใช้ปลาทูน่าฟูของเราได้เลยค่ะ พอข้างกรอบข้างๆเขากรอบดีนะคะ ฟูแล้วเราก็ตะล่อมตะล่อมค่ะ เราก็จัดเป็นแพรรูปทรงตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไฟนี่ตรงกลางมันหัวแก๊สมันใหญ่แต่กระทะมันเล็ก มันก็เลยตรงกลางไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยสุกกรอบเท่ากับเกาะข้างข้างๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับค่ะ พอกลับแล้วก็ เดี๋ยวตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะทอดชิ้นต่อไปค่ะ วิธีการ เหลืองกรอบได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะเทสะเด็ดน้ำมันนิดนึง เพราะมันยังอยู่ในตัวปลาอยู่ แล้วก็ลงไปพักไว้ ชิ้นที่สองแพรที่สองก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ยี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 ให้กระจายเพื่อให้เขาฟูได้เต็มที่นะคะ พอเขาเริ่มฟูดีแล้วก็เดี๋ยวตะร่อมตะร่อมมาให้ติดกันเป็นแพค่ะ เสียดายนะคะ ต้องเอาให้หมด <laughs> เทลงไปให้หมด <laughs> ค่ะ ตะล่อมได้เลยค่ะ เริ่มเหลืองกรอบดีแล้วข้างๆ ก็มีกระเด็นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะควรใช้ทูน่าในน้ำมันนะคะ ถ้าเราจะมาทำทูน่า ฟูนะคะ เพื่อกันกระเด็น ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องสะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำให้แห้งดีจริงๆค่ะ มันจะได้ไม่กระเด็น ระหว่างทอดไปนี่ก็มีกระเด็นด้วยนะคะ สะดุ้งเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวได้ที่แล้วเสร็จแล้วก็ ตะล่อมให้เป็นแพแล้วกลับด้านค่ะ พอเหลืองสุกกรอบได้ที่แล้วก็เอาขึ้นค่ะ ก่อนขึ้นก็เช่นเดิมแต่เทน้ำมันออกนิดนึงจากกระชอนของเรา แล้วก็ไปพักในกระดาษซับนะคะ ยำปลาดุกฟูค่ะ ไม่ใช่สิคะ ยำทูน่าฟูค่ะ ประยุกต์เอานะคะ เราไม่มีปลาดุกฟู เราก็ใช้ทูน่าของเรานี่เลย ช่วงลดราคานี่ก็ซื้อมาตุน ทำคุ้มค่ะ เสร็จแล้ว ทอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นแล้วค่ะ เตรียมตัวเอาขึ้นได้แล้วนะคะ เหลืองกรอบแล้ว ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เทน้ำมันออกก่อนหน่อยนึง แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมายำกันเลยนะคะ เครื่องยำของเราก็ที่ตำมาไว้นะคะ นี่ค่ะ เรามาจัดใส่จานกัน ตามด้วยแพของเราสองแพค่ะ ปลาทูน่าฟู มะม่วงค่ะ ไม่ดำเลย แล้วก็เครื่องผักของเรา แล้วก็น้ำจิ้มของเราค่ะ ก็ตกแต่งด้วยแครอทก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ แล้วตามด้วย แอปเปิลของเราค่ะ แล้วก็โรยหน้าข้างบนอีกทีนึง เสร็จแล้วก็โรยผักชีอีกทีนึง แล้วก็ราดน้ำยำ ผักชีต้นหอมนะคะ ถ้ามี แล้วก็ราดน้ำยำ แล้วก็โรยด้วยถั่วกรอบๆของเราค่ะ จะเป็นถั่วลิสงคั่ว ถั่วลิสงอบอะไรก็ได้ค่ะ หรือไม่เม็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ ดูสวยงามไปอีกค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ราดไปเลยค่ะ ค่ะ เป็นอีกเมนูที่นำเสนอนะคะ กินไรดีวันนี้ กินยำทูน่าฟูค่ะ มื้อนี้ก็ไม่ต้องทานข้าวกันเลยค่ะ แค่นี้ก็อิ่มจุกๆแล้วค่ะ ยำทูน่าฟูเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ